เพื่อนข้าราชการพลเรือนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือนวันที่ 1 เมษายนของทุกปี ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในนามของรัฐบาลผมขอแสดงความยินดี กับข้าราชการพลเรือนที่รับการคัดเลือกและยกย่องให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งแสดงให้เห็นประจักษ์ชัดว่า ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมจริยธรรม มีผลการปฏิบัติงานที่สมควรได้รับการยกย่อง ให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ซึ่งถือเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของข้าราชการที่สมบูรณ์ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะธำรงรักษาไว้ ซึ่งคุณงามความดีของตนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นต่อไป ข้าราชการถือเป็นผู้ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี มีบทบาทหน้าที่สำคัญในฐานะผู้ขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน และความเจริญก้าวหน้าของประเทศดังนั้น การจะทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว ข้าราชการจึงต้องมีความรู้ในหน้าที่รับผิดชอบของตน พร้อมทั้งยึดมั่นในจริยธรรม มีความเสียสละและมีจิตสาธารณะ ในปี 2565 นี้ การจัดกิจกรรมเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน คณะกรรมการจัดงานได้ขอความร่วมมือจากส่วนราชการและจังหวัด ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาภายใต้หัวข้อ 1 เมษายนวันข้าราชการไทย ร่วมใจเพื่อประชาชน เพื่อเตือนใจให้ระลึกถึง บทบาทการให้บริการประชาชน ตามภารกิจของส่วนราชการ ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าข้าราชการที่มุ่งมั่นปฏิบัติราชการ และประพฤติปฏิบัติตนอย่างมีวินัย และจริยธรรมแล้ว ย่อมจะส่งผลให้ประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดี และประเทศชาติมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าราชการพลเรือนทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัว จงประสบแต่ความสุขมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานโดยทั่วกัน และร่วมกันปฏิบัติราชการเพื่อประเทศชาติและประชาชน สมดังหัวข้องานวันข้าราชการพลเรือน ประจำปีพ.ศ. 2565 1 เมษายนวันข้าราชการไทย ร่วมใจเพื่อประชาชนสวัสดีครับ